เคาะประตูพ่อก่อนนะอ่ะ
Hello. Hello. What's your name?
หึ
Hello. What's your name?
เสียงใครอะ
Hello.
นู่นนู่นนู่นไปเคาะสิ เอ้าตอบพ่อสิครับ
Hello. Come out. Are you ready?
ไม่เห็นหน้าลูก
Are you ready? I am Spider-Man.
ไม่เห็นหน้าลูกเลย
I am Spider-Man. จะตี Spider-Man เหรอ I am Spider-Man ให้พ่อกอดดิพ่อเป็น Spider-Man แล้วเห็นไหม กลัวเหรอ กลัวเหรอ กูหาดูนี่ ดูข้างหลังนี่ สไปเดอร์แมน
ลูกก็เดินตามเราตลอดเลย
อายักษ์
ฮักยักษ์
อายักษ์อยู่นี่
อะไรนะ
ฮัก
ไม่ใช่พ่อไม่ได้เป็นฮักพ่อเป็นสไปเดอร์แมน เฮ้ยไป
พู
งงงง
ต้องเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆที่ถึงปล่อยใหญ่ขนาดตา
งง เฮ้ย มาให้สไปเดอร์แมนกอดไหม
ไม่
ทำไมล่ะ เหมือนสไปเดอร์แมนไหม
ไม่มี แต่มันต้องสไปเดอร์แมนต้องมีชุดด้วย
ต้องมีชุดด้วยอ่ะ
เอาไม่มีแล้วพ่อมีงบแค่นี้